EP 69 EP 69 มาแล้ว นั่นโดนสปอยเต็มเลยว่าเหลือห้า เนี่ยคลิปนี้มันต้องมีคนตายบ้างสินะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เอ้ย ต่อยแม่งเลย อ่ะ กรงเล็บ อุ้ย มีกรงเล็บด้วยเหรอ คิริโตะ ควาดเข้าไป เออ เอา ทำไมไม่ออกเลือดวะ เอ้ย อย่างเท่อะ เออ คือเสียง มันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ไม่เห็นเลยว่ามันแอบมองเธออยู่อะ เฮ้ย สกิบดี้โดนเผาโดนทรมานจากอินด็อกเตอร์นั่นเอง เฮ้ย เฮ้ย เปิดประตูซะ มือสูด มือสูด อินด็อกกะโล ถ้ามือสูดตายนี่ คือแบบชีวิตสิ้นหวังมากเลยนะ จะเป็นห้องอะไรสักอย่างนี่แหละ เฮ้ย หัวใครอะ เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย มิวแทนท์เหรอ อ้า ถอดหัวคาเมล่าแบบนี้เลย เฮ้ย หลบได้ ฮาคิสเกต มีฮาคิสเกตอยากไปฝึกวิชากับเลลี่มาแน่ๆเลย เฮ้ย อย่าเป็นไรนะ อุ้ย อุ้ย เถื่อนจัด เลือดไหล น้ำแดง น้ำเฮโรบอลไหลเป็นกระจด อุ้ย วิ่งหนีเร็ว วูสูดวิ่งอย่างวิวอย่างกับวาร์ปตัวได้ เฮ้ย วิ่งเร็ว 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 เฮ้ย อะไรเนี่ย ไมเคิลแจ็คสันเหรอ ใช่ไมเคิลแจ็คสันใช่ไหม ตั้งแต่ 4 ทุ่มแล้ว เพิ่งเห็นอะ ทำคลิปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย 6 ชั่วโมงที่แล้ว โอเค โอเค เพิ่งเห็นนะนี่ 4 ทุ่มแล้ว 4 ทุ่ม 17 นาที วิ่งเร็วว่ะ มีเจ็ตแพ็คตัวเองขี้โกงอะ เฮ้ย ระวัง ปิดประตู อุ้ย เหมือนคิดว่าจะทำมือแบบนี้นะ ตัดคลิปติดเหลือง ต่อยเขาทำไมอะ เขาก็ทำสื่อของเขาแล้วนี่ กัดคลิปติดเหลือง กัดคลิปติดเหลือง เฮ้ย เดินไปเหมือนจะตรงนั้นจะเป็นจุดกำเนิดของสกิบดี้นะ เปิดสระมาอย่างกับซอมบี้เลยนะ Skibidi ตัวนี้มันตาบอดด้วย เห็นตามันเป็นสีแดงๆเหมือนจะเป็นปล่อยเลเซอร์ได้นะ เออ ดูดิ แล้วก็ต่อยแล้วก็ไอ้นี่ฮะ คิริโตะโดนแทงมือเลยเหรอ แล้วเหมือนคิริโตะจะมีกรงเล็บด้วยนะ ก็ต่อยมันไปหนึ่งทีแล้วก็เตะเข้าไปอะ แล้วก็เอาไม้เลยอะเขาเรียกว่าที่ปรับส้วมแล้วแถมมีน้ำด้วยเอาน้ำมาเตะเลยครับ เอามาเตะบอลครับอุ้ย อุ้ยดาวสปิเกอร์แมนอย่างเท่อะ แต่ใน Toilet Tower Defense โคตรกากเลย เอ้ยมันฟาดไปขนาดนั้นเฮ้ยเห็นไหมตรงนี้มันมีศพด้วย แล้วใส่ชุดด็อกเตอร์ด้วย เห็นไหมตรงเนี้ยมันมีศพแล้วใส่ชุดด็อกเตอร์ด้วย อาจจะเป็นไอ้นั่นก็ได้นะ ศพที่แบบคนที่คิดค้น Skibidi แล้วก็โดน Skibidi ฆ่าตายอะ หรือว่าจะเป็นด็อกเตอร์แล้วก็ไปอยู่ใน Skibidi ก็ฆ่าตัวเองเป็นที่เป็น คนธรรมดา เฮ้ยไอ้พวก Skibidi นี่มันเลยแล้วเหมือนว่า Speakerman จะปล่อย sonic คลื่นเสียง sonic wave นะครับ นะจนไอ้ Parasite นี่เมื่อกี้คิดตกไม่ใช่ดาสปิเกอร์แมนเมื่อกี้มันคือสุดนะครับขอโทษนะเมื่อกี้ดาสปิเกอร์แมนอ่ะเขาอ่ะจะโดน Parasite ควบคุมแล้วเผลอไปพูดคิริโตะเฉย <laughs> เฮ้ยเหมือนว่าเขาจะดูกล้องวงจรปิดอยู่นะว่าเป็นสถานการณ์ดีอย่างไรบ้าง นี่ไอตัวนี้จะได้ลาก่อนนะ ไอพวกสปิเกอร์แมนลา เจอกันที่สวรรค์ เหมือนว่าตรงเนี้ยจะลุมกระทืบ Skibidi อยู่นะ เฮ้ย อะไรนะนั่นอะไรกันเนาะ นั่นอะไรกันนะ ติดเหลืองนี่ว่าถ้าติดเหลืองจะตายอ่ะ นั่นเขาไปทำอะไรกันเนาะโอ้ ทำมาเถอะ อันนี้ปาไป5 นาทีแล้ว มันดึงมีดอย่างเท่แล้วก็มีคนแอบดูอยู่นะจ๊ะ ด้วยอ่ะ เฮ้ย Skibidi โดนเผาไอ้ด็อกเตอร์มาเร็วชิบหาย เฮ้ยมันทำน่ากลัวได้อย่างกับมาเฟีย ไอ้พวกคาเมล่า มันเหมือนจะเป็นศพคนด้วยนะตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยเป็นโครงกะโหลกกันเต็มเลยอ่ะ นี่เต้นวีเวอร์บอดี้นะ เฮ้ยเดินมาเดินมาไอ้ตรงนี้จะเจอไมเคิลแจ็คสันระวังไว้ด้วยล่ะ เฮ้ย นี่ใน Mutant น่ะเหมือนว่า เราจะได้เห็นร่างกายของ Large Camera ว่า Large Camera ตอนแบบไอ้เนี่ยตรงขาเราจะเป็นเหล็กแบบนี้เว้ยเพราะมันเป็นหุ่นยนต์เลย มันก็เลยเป็นเหล็กแบบนั้นแหละ แล้วก็เหมือนจะถอดหัวคาเมล่าเว้ย แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นเหล็ก อะไรสักอย่างเหมือนกระดูกเลยนะ เป็นกระดูกหรือว่าเหล็กก็ไม่รู้อะ แล้วก็เหมือนจะทุบเหล่าตากล้อง ที่เป็นคิริโตะแต่ดีที่ดาสปิเกอร์แมนมาช่วยแล้วก็ปั๊มช่วยอุ้ยเถื่อนจัดเถื่อนจัดน้ำแดงออกมาเป็นสาดเลย น้ำแดงสาดกระจาย เหมือนดาร์คสปิเกอร์แมนก็จะยักคอให้เว้ย แล้วก็ตรงเนี้ย จะเป็น บูสูตรเว้ย ดูดาร์คสปิเกอร์แมนวิ่งอย่างเร็ว แล้วสกิบิดี้ก็เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นไมเคิลแจ็คสันใช่ไหมคุณผู้ชม มันคือไมเคิลแจ็คสันใช่ไหมไอ้ก็เต้นอยู่ระวังตายแล้วเพื่อน เออว่าพูดไม่ทันขับขัด ไอ้นี่มันมาเลยนะ ไอ้ไมเคิลแจ็คสันอะ เหมือนจะ เป็นไมเคิลแจ็คสันแต่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะ เมื่อปี 2002 เนี่ย ตั้งแต่นารูโตะมาเลยอะ นั่นแหละ ไม่ดาสปิเกอร์แมนอย่านะดาสปิเกอร์แมนจะฆ่าเพื่อน ถ้าไม่ทำก็โดนฆ่าหมดอะ แล้วดูคิริโตะนะดูคิริโตะดูคิริโตะเขาไปทำแบบนั้นกับดาร์คสปิเกอร์แมนยังไงอะก็แค่แบบไปนั่นเลยเออเอานั่นแหละเขาอะ ไอ้นั่นมันแบบ เพื่อนเขากำลังจะตายเว้ยแต่ว่า มันต้องช่วยจริงๆนะถ้าไม่นั้นตายหมดอะ เดี๋ยวไม่รู้อะ ไปต่อยเขาอะ อู้แล้วดูปัดคิริโตะหนักมากเลยนะต่อยกำแพงทะลุเลยโอ้ ยิ่งกว่ามหาเวทมาที่ยูจิต่อยอะแล้วก็ไปทะลุเลยอันนั้นยูจิยิ่งกว่าเว้ย ยูจิยิ่งกว่า แต่ว่า ดาร์คสปิเกอร์แมนเหมือนจะเดินไปนี่ กำภาพติดเหลืองไว้ด้วยเอื้อกำภาพติดเหลืองภาพติดเหลือง เหมือนจะเนี่ยห้องสีเหลืองอะ ห้องสีเหลืองนี่มันชัดชัดเลยอะ ห้องสีเหลืองนี่ มันคุ้นๆแหละมันเหมือนใน EP 1นะอย่าเปิดเนี่ยมันเหมือนตอนนี้เลยเว้ย มันห้องสีเหลืองอะดูนะดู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 ห้องสีเหลืองเนี่ย ห้องสีเหลืองนะ มันเป็นที่นี่เปล่าวะ ที่กำเนิดสกิบิดี้ แล้วก็จะมีสกิบิดี้ตบตบเจ๊เจ๊มา แล้วก็กินตากล้องเดะตากล้องไปอือ เดี๋ยว มันจะมีจีแวนด้วยนะ แต่เราไม่ค่อยวิเคราะห์ เพราะเราไม่ค่อยดูสกิบิดี้เราจะเล่นเกมอย่างเดียว ผมว่าผมจะไม่วิเคราะห์แล้วแต่ ว่า คลิปนี้จะถึง9 นาทีแล้วแล้วผมก็จะเริ่มทำคลิป